ขึ้นแล้ว
สั้นๆแน่ได้นี่
ถึงทางเข้าแล้ว เขาสามมุข ฝั่งขึ้นฝั่งนี้นะนี่ เดี๋ยวจะซื้อก่อนซื้ออาหารก่อน
โอเค
นี่เราก็แวะซื้ออาหาร 10 บาทข้างทางเราอยู่บรรยากาศข้างทางก่อนขึ้น
เนี่ยมีสุนัขด้วย
ตัวกับคนน่ากินนะ <laughs>
เดี๋ยวขอ เปิดกระจกเปิดกระจก เอาตัวไหน
ระวังในของข้างใน มันเสียวไปทันทีนะ
ลิงลิง ลิงให้ลิงเนี่ย
นี่ลิงต่างหาก
เอาเขาต้องเอาให้มันพ่วงหนึ่งเนี่ย
ไปทีละนิดละนิดนี่
ทีละนิด ทีละนิดจังเลย
กดถ่ายยัง
ถ่ายเลย ถ่ายยาวเลยเดี๋ยวนี้
ถ่ายยาวนะ
ลิงมันลงมาข้างใต้กัน
อันนี้ฝั่งทางขึ้นซ้ายมือ ให้อาหารลิง
งามงามงาม
เดี๋ยวไปให้ด้านบน ใจเย็นใจเย็น
มันหลุด ลงไว้
จะได้รอมันขึ้นรถ ได้มันขึ้นรถ
ถ่ายข้างๆ ไม่ได้ถ่าย ให้อาหารลิง
มันบ่เอา อู้สวยงามเลย หมาดินี่หมาไว้ลิง
<laughs> มาเหรอ
หมาไปนี่
หาลิงอะไร
มาหมอมา
หมายังบอกเลย
โอ้มันหนักจอมันจะจอ
เรียบแล้วมันก็ไม่รู้เนาะ
นักท่องเที่ยวหายตั้งแต่สอบแล้วเนาะ ถ่ายกล้องดีๆชัดเลย
ไอ้โอ้มันคุ้ม
ทางขึ้นจะเป็นวันเวย์นะจะไม่มีรถสวนมา ขึ้นฝั่งเดียวแล้วลงฝั่งเดียว ลิงน่าจะอิ่มแล้วมั้งเรามาให้5 โมงเย็นจะ5 โมง เรียกมันก็ไม่มาเลย
เยอะจัดมาไหนตัวนั้น ลิงเจ้าหยอ
เจ้าจ๋อ
เอา บ่เอา บ่เอาอ่ะ
โอ้โหไม่กินไม่กิน
ว่าผู้โตเว้ย
เรียบแล้ว
จ้าซะเหลือเกิน ติดรถติดรถติดเรียบร้อย เรียบร้อยแม่นหาย
เก็บไว้ดีๆบันทึกแวน
เออ ตายเงา นั่นลิงนั่งอยู่ทางกงอ่ะ เห็นบ่บอก
ไม่ ถ่ายให้คนดูดู
จะกันนางเนาะต่อใหม่นะ
นั่นลิงก็หน่อยลิงหน่อย ลิงจิ๋ว
เดี๋ยวจะหาที่จอดแล้วให้อาหารลิง
ลิงจิ๋ว ไปอาหารลิง
ข้างบนก็มีขายอาหารลิงอยู่นะแต่ถ่ายดูด้านบน
แม่นนะ ว้าวว้าวว้าว นั่นดิ ลิงเต็มกกไม้เลย ถือหม้อลิง เอาลิงลิงนั่งกระจกเลย เดี๋ยวให้อาหารลิง
ให้ย่าให้ด้วยนะ
เอาไง เอา เอา เอา
มีลิงด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเอาให้เม็ดนึง
ตั้งแต่มันหายไปได้เนาะเออนั่นแหละหาย
เออเงาให้บ่ได้ละ
ไม่ได้เปิดกระจก
มันเปิดได้น้อยเดียวเอง
เดี๋ยวหาที่จอด
โอ้ย
น้ำเก้าหลังลิงตัวน้อย มันไม่รู้ไม่หวัง เดี๋ยวเปิดตามมาไหนมันสิร้อยเกี่ยงแล้ว เอาแกกำลังดี แน่นเลย แน่นเลย
ให้มัน เอาไป
ทางเชื่อ
มันเอาแล้วไป โอ้ มันจอดวางกันได้ พ่อก็เปิดตำจะเลย
ตามกันนะ
เออไม่จุเลยพ่อตำเกิน
ลิงมันขึ้นขนาดนะพ่อ คือเห็นมันโผล่
แม่นบ่ นาสิแมน เจ้าจ๋อต้องการกล้วยแต่บ่ได้เลย
ทำมาไหนครับ
ให้น้องพ่วงเลยเดี๋ยวมันถอดออกว่าได้
โอ้มันเป็นบ่ได้เก่งขนาด
ลิงหยอดฝีมือ
ไม่เลย
บ่มี
มานี่
ระวังลิง
ระวังลิงยัง เอามาแห่หาลิง
เขาว่าระวังลิงบ่
เออมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วระวังมันจริงๆเลยตอนนี้ เออนี่ใกล้ชิด
เออ
อันนี้ก็นั่นไงกลัว
เปิดนั่งเปิดนั่ง
มันได้หนาวเลย
ไม่ตามเลยอ่ะ
เรียบร้อยว่า
โอ้ยเฮียให้โดด
โอ้โอ้โอ้นี่ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
เจ้าจ๋อขโมยน้ำ
นี่ ไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
เรียบร้อยเจ้าจ๋อขโมยน้ำไปแล้ว
บอกแล้ว ว่ายังไม่ต้องยิ้มแย้มข้างใน
มันบ่สนแล้วตอนนั้นมันอยากกินน้ำสิ
มันหิวน้ำเนี่ย
เออ
เดี๋ยวโยนโยนให้มันลงไปโยนมันลงไป
แล้วน้ำมีหมองน้ำมันกินอยู่
ปิดปิดอ่ะย้อนไปอ่ะ
ไปแล้ว
ปิดเลย ปิดเลย
มันเห็นน่ะเห็นว่ามันยางเป็นหยิบแล้ว
หามึงจอดในวัน ลักน้ำเพาะไปเลยพ่อ
มันจะมีกินน้ำอยู่
เออก็ลังลาสิกินเนาะถือลิงลักน้ำไปแล้ว
พอมันเอาปูพออย่าไปแหย่งมันมันสิกัดมือครับ
เออ โอ้ย นี่มันจิกเลยเว้ยอ่ะคนนั่งหลังอยู่บ่ถือลิงตกบ่ นี่มันเลื่อนสุดท้ายนี่ให้ลิงนั่งห่วงเลยบ่
เอาขยะเอาน้ำจริง
เอาหอยไปในกระจกเดี๋ยวลิงมันก็หยอดฟรีมือมันก็เอาไหนเองก็เอ้ย ถูกตัดบัวหายเลย
เอาเชือกออกน้ำจริง
โอ้
ขยะออก
ไปเลย ปิดก่อน โทรศัพท์หายเลย
โทรศัพท์ตีสิหาย
น้ำก็ไปเลยโทรศัพท์หายเลยนี่มัน เพราะต้องเปิดให้ประมาณต่ำๆให้มือให้ย้อนออกไปก็พอ
เออ เดี๋ยวเสียว่างอีก เสียว่างอีกนี่
เปล่าหายอีก
น้ำเปล่าให้
หัวจือเนาะ
<laughs>
ยาได้
มันสิดึงให้เบิ่งสิดึงให้น่ะ บักทั่วน่ะ
ไอ้ว่าหวานดูเรื่องเขาอ่ะ
นักสิบ
อะ นักศิลปะลิงจอ ลูกลิง ทางขึ้นจุดชมวิวเขาไปชมวิวบ่
ชมอยู่แล้วลิงจะแย่งกัน
เขาเคยขึ้นไปบ่
เพราะว่าขึ้นไปประเทศนะ
เป็นยัง
วิ่งมันหลายมันสิญาเสื้อผ้าญาของมันให้เจ้าของ
มึงมองไทยขึ้นไปเลยนะ นี่เอาออกได้เลย
เฮ็ดมันงาม
ไม่เป็น
มันขึ้นไปได้ดอกวิ่งหลายไป
มันขึ้นได้ฉันมึงมัน เจ็บแขนเลยได้ไหม ไอ้เจ็บแขนแล้ว
ข้างบนก็มีคาเฟ่
คาเฟ่ลิง โคตรสวยอะวิวอุ้ย ตึกสูง นั่นทะเลไปเล่นทะเลกันเถอะครับ
ระวังถือโทรศัพท์มา
ว่าอะไรทาย
ถืออย่างนั้นพอถึงขับรถ
โอ้เจ็บมือ
ให้ย่าก็ได้ย่าถือด้านหลัง
งานถือไทยยังสิจะสิเด็บปลอดภัย
เออมันจึงจะได้ปลอดภัย เออ เออเราจะได้ให้อาหารได้นะเอามาให้พอน้ำเถอะ ถ่ายก็ถ่ายมันเห็นนะนี่นะจะถ่ายเห็นแต่รถครับพ่อ
เอาบ่
อ่ะ ถือไป
วงที่ละ มียังห้องวะ ลิงมันเอาทัวอยู่แล้ววะ มีจุดซองกล่องนั่นบ่ ทะเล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 
หยอดเหรียญสีจะมาสีเบิ่งได้
โอ้ ไปเลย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  ดึงยากเลย
โอ้จอมันนั่งนี่
แต่ว่ามันอิ่มเลยล่ะเบิ่งเนี่ยเต็มอยู่
พวกท้องมัน
หมากะอิ่มไปน้ำลิงเลย
ยากระทายรอบๆขานะที่อย่าทายแต่ขนาดนั้น
มีธงไทยด้วย ลิงมันอม
ลูกลิงนี่หว่า
เออ ไม่รู้หรอก งานลิงตัวนั้น ลิงมึงหนามัน
มันอิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
อิ่มหมดแล้วนี่
เอามาสากเพื่อน ลงเลย
ลงเลยหมดแล้ว
บ่มีลิงแล้วบ่ทางนี้
นี่ทางลงนี่
จอไป อย่าเบรกอย่าเบรกมันสิลักขวดนมไป ไปเที่ยว ไปเทละหน่อย
มันอิ่มมันถึงมานอนมันเลย
เออแล้วในที่ที่เหลือดิ
เอาขึ้นอีกบ่ หายอีกบ่
เออเขาก็กลับมาอีกวนจังก็สิเบิด
เออ
ลงเร็วจะเลย
ลงเขาดิ
ระวังลิง
ไม่มันได้ไปขึ้นมาทางนี้
มันไปโน่นไป
อ๋อตัวสุดไป
จุดชมวิวอีกจุดหนึ่งตัวนั้นฝั่งนั้น
อ๋อ
นี่ไงลิงนี่ลิงให้มันหน่อยนี่ ให้มันดีๆนะ
ลิงลิงลิง กล้วย
โอ้ย
กล้วย ลิง กล้วย
โชว์มันติละ กระดิกกระดิกกล่องถ่ายดีๆเนี่ยนะกล่องนะ กล่องกระซองไปหาคนเนี่ยทีนะ
ออกไปเลยไปเลย
โยนน้ำมันเลย
มันอิ่มแล้ว
อันละสน
มันอิ่มแล้วมันไปเลย ตัวฟักยาวลิงมันกินอยู่นะวะ
มันมักกิน
นี่อะไรนี่
ดูกล่องในยาดิ
ถือกล่องซื้อๆก็ปวดแขน
โอ้ยปวดได้ถือต้องได้มาหอดนั้นเลย
บอกเข้าใจนะไม่เข้าใจว่าเหนื่อย
มันเป็นกล่องโกโก้เนาะ
มันกินเอ็มบ่สนมันแน่บ่เฉย สนก็ไปเรื่อง
อาหารยังเหลืออยู่เอง
เดี๋ยวคนกิน
เดี๋ยวไปกินเองเหรอเนี่ย
นี่ไงแถวนี้นี่
ไปอีกรอบ
นี่ไง
ลิงลิงลิง ลิง ตัวพักเงา
โยนให้มันได้หลาย
เอาถั่ว เอาถั่ว วันเรา เหลือ บนพวงเลย
อุ้ยมันมาแล้วมาแล้วมาแล้วระวังนะ
เฮ้ย พอมันมาแล้วพอ
ไอ้มันช่องหน่อย
กับ ลงอีก มันบอก เจ้าจ๋อ
เออแค่นั้นก็มาเดี๋ยวพอถ่าย
เอาไปแบ่งกันกิน เอาไป ไหลเกิน เอาให้เบิดพวงเลยวันนี้
เอาแบ่งมันทีละหน่อยไง โยนให้มันใกล้ๆมันหยานรถ
เงียบกิ๊บ
มันมาอยู่มันกำลังมาอยู่
เรียกมาแล้วนะ
ทางนี้มันกำลังกินอยู่
ตอนนั้น
หายไปเลยหายไปเลย
เอาไว้
มันกำลังมา
กิน นั่นตอนนั้นกินอยู่ กิน ยังมาเหมือนก็เหลือกล้วยเหลือบานาน่า เอาลิง ลิงเอาบานาน่า
มันกินอยู่ให้มันมาอย่างเงี้ย
เว้ย
เออ
เว้ย
ให้มันแบบนี้แหละ มันบ่หลาย
เว้ย
ทางนี้บ่ทันมีคนมาให้ปานใด
ไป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 หมดแล้ว
หมดยัง
หมดแล้ว เหลือแต่เสือกนี่เสียเอาให้มันกิน
เสือกเก็บไว้ใส่ถุงขยะ
เออไปเลยไปเลย ก็